สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสรอายุยงม หกทับสองเลขที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับ wish and if only กันค่ะ wish เนี่ยจะใช้เพื่อแสดงความปรารถนาหรือว่าความเสียใจเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เป็นจริง ส่วน if only เนี่ยจะใช้คล้ายกันแต่ว่าให้ความรู้สึกที่แรงกว่า แล้วก็ใช้แสดงความปรารถนาหรือว่าความเสียใจในบางอย่างที่ไม่เป็นตามที่หวังค่ะ เรามาพูดถึงกรณีต่างๆ ในการใช้ wish และ if only กันค่ะ หนึ่ง นะคะ พูดถึงสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน ใช้เมื่อต้องการพูดถึงสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริงตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นจริงค่ะ โครงสร้างนะคะก็คือ wish หรือ if only บวกกับ verb ช่อง สอง ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น wish only I were taller นะคะ ก็ถ้าฉันสูงกว่านี้เนี่ยก็คงจะดีค่ะ สอง นะคะ พูดถึงสิ่งที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงในอดีต ใช้เมื่อต้องการแสดงความเสียใจหรือเสียดาย โครงสร้างนะคะก็คือ wish หรือ if only บวก had บวกกับ verb ช่อง สาม ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I wish I had studied harder for the exam ก็คือฉันเนี่ยอยากจะอ่านหนังสือสอบให้หนักกว่านี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สาม. พูดถึงความไม่พอใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือสิ่งที่อยากให้เปลี่ยน โครงสร้างนะคะก็คือ wish หรือ if only บวกกับ would wouldn't บวกกับ verb ช่องหนึ่งค่ะ เช่น I wish it would stop raining ก็คือฉันเนี่ยอยากจะให้ฝนหยุดตกสักที และนี่นะคะก็คือโครงสร้างและตัวอย่างการใช้ wish and if only ในกรณีต่างๆ ที่เราได้ยกตัวอย่างมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ